ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเรสิพาตำหน่อไม้ส้มพี่น้อง ตำหน่อไม้ส้มดิบ บ่ต้องต้มพี่น้อง เฮ็ดสูตรบ้านๆ เฮา ตำใส่บักพริกดิบเด้อค่ะ ผู้ลางคนก็ต้ม ผู้ลางคนก็ตำเลยพี่น้อง ตำเลยมันสิแซ่บกว่าต้มพี่น้อง ใส่ชูรสลงไปค่ะ ตำพร้อมพริกเลย นี่ค่ะ เอาออกจากกระปุกนี่ หน่อไม้ส้มยายเฮ็ดเอง ขาวขาอ่อนๆ ก็สิใส่ใบขิงพี่น้อง ใส่ใบขิง ใส่ผักหอม ใบเลื่อย พี่ ใบผักหอมเปบ้านเฮา ผักหอมห่อ เอิ้นได้หลายอย่าง ใบขิงนี่สิหอมตัวนี่ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ ซุปหน่อไม้ส้ม ตำหน่อไม้ส้มใส่ใบขิงหอม มีหลายสูตรค่ะ สูตรหนึ่งอีกใส่ผักกะแยง เดี๋ยวตำเทื่อหน้ายายสิใส่สูตรผักกะแยงให้เบิ่ง สู่กิน บ่ต้องใส่หยังพี่น้อง น้ำปูน้ำปลา ใส่ชูรสซื่อๆ ก็พอดี เพราะหน่อไม้ส้มมันเฮ็ดให้นัว เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง สูตรบ้านๆ ลาวๆ สูตรแต่พ่อแต่แม่ก็แนวนี่ล่ะ เพิ่นตำเลย เพิ่นบ่ต้ม นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องแล้วล่ะค่ะ ตำหน่อไม้ส้มใส่ใบขิง ใส่หมากพริกดิบพี่น้อง หอมหอม แซ่บพี่น้อง ใส่ชูรสอย่างเดียว บ่ต้องใส่น้ำปลา บ่ต้องใส่เกลือ บ่ต้องใส่หยัง เพราะว่าหน่อไม้ส้มมันก็นัวแหละเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นี่คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ